หนุ่ยว่าหนุ่ยเป็นแม่ที่แบบ ง่ายๆนะคะเลี้ยงลูกแบบ เป็นแบบเพื่อนๆมากกว่าแต่บางทีไอ้ความเป็นเพื่อนของเราเนี่ยลูกก็จะไป ตีความผิดเป็นว่าฉันเป็นเพื่อนเธอจริงๆนะแล้วแบบ
ไม่ได้ตีความผิด
เหมือนแบบเล่นหัวตบตีกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีหนุ่ยก็จะเป็นแบบ ต้องเรียกกลับมานี่นี่ฉันเป็นแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนที่แม่พูดไปก็แม่เป็นแม่ที่แบบ <laughs> คือจากที่ฟังมาก็อาจจะเป็นแม่ที่ไม่ได้ traditional แต่กับแม่ก็คือแบบคืออยากให้ลูกทำกิจกรรมก็จริงแต่เหมือนเขาจะแบบ อยากให้เราทำในสิ่งที่เราชอบอะค่ะอย่างของเอื้อยคือรู้ตั้งแต่เด็กว่า คือโชคดีที่น้องที่เจอว่าแบบโอเคเราชอบดนตรีชอบร้องเพลงชอบวาดรูปใช่ไหมคะก็ได้เริ่มทำตั้งแต่แบบ5-6 ขวบอะค่ะส่วนน้องๆคือก็เจอว่าแบบชอบตอนนั้นชอบแบบชอบเทควันโดชอบเล่นกีฬานู่นนี่นั่นก็คือแบบแต่ละคนก็คืออยากทำอะไรก็ทำค่ะตามสบายขอแค่ให้เรา happy ก็พอซึ่งอันนี้ ก็รู้สึกว่าแบบ เราขอบคุณมากๆ
ถ้าเป็นระหว่างหนุ่ยกับเอื้อยลูกสาวนะคะก็จะเป็นแบบ เดินทางต่างประเทศช้อปปิ้งด้วยกันนอนด้วยกัน ทานข้าวคือ อยู่ด้วยกันได้ทำทุกสิ่งอย่าง แต่กับลูกชายก็จะ มี แยกนิดนึงคือเพราะเขาก็คงไม่ได้ช้อปปิ้งกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เดิน
ยกเว้นคนเล็กเพราะมันชอบขอให้แม่ซื้อของให้
แต่แบบ
<laughs> ชอบหลอกแม่เข้าร้านแล้วก็แบบคุณแม่ครับคุณแม่ครับน้องตีว่าอันนี้น้องตีใส่ดีครับ เกลียดมันมากเลย
<laughs> นี่คนเล็กชอบช้อปปิ้งก็จะพาหนูไป ซื้อของให้อะไรอย่างเงี้ยส่วนคนกลางนี่ไม่ช้อปปิ้งเลยในตู้รองเท้าทั้งห้องมีรองเท้าอยู่2คู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเล่นแต่คอมพิวเตอร์นี่คือลูกคนกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากิจกรรมที่เราทำด้วยกันบ่อยที่สุด คือการไปหาร้านอาหารทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็จะมีคนมาว่าหนุ่ยว่าแบบทำไมเลี้ยงลูก spoil อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่หนุ่ยมีความรู้สึกว่า หนุ่ยไม่ได้ spoil อ่ะ คือถ้าหนุ่ยอยากจะซื้อเสื้อผ้า สวยๆให้ลูกหนุ่ยใส่อ่ะมันก็เป็นเรื่องของหนุ่ยเพราะหนุ่ยเป็นแม่แล้วหนุ่ยก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน เพราะฉะนั้นจะถามว่าหนุ่ย spoil ลูกในการซื้อเสื้อผ้าให้ลูกไหมหนุ่ยคิดว่าไม่มันเป็นความสุขของหนุ่ยที่หนุ่ยจับลูกแต่งตัวเป็นตุ๊กตาตั้งแต่เด็กอะค่ะก็คือหนุ่ยจับลูกแต่งตัวเป็นตุ๊กตาถ่ายรูป ใส่ชุดกระแดะกระแดะเป็นลายเสือแล้วเอื้อย ตอนเด็กๆอ้วนมากพุงพุยอย่างเงี้ย
Oh my god
ก็แบบ
Shit,
พุงพุย
please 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 stop
ชุดรัดอะไรอย่างเงี้ยก็ แบบน่ารักดีแม่ว่ามันน่ารัก
please please เออ ในเรื่องของแบบเสื้อผ้าการแต่งตัวอะไรอย่างนี้เราใช้ของที่ค่อนข้างมีราคาไหมก็ใช้จริงแต่ว่าถามว่าโอเคเราจำเป็นจะต้องแบบติดหรูเดินทางดีอยู่ที่ดีๆกินอยู่ดีตลอดเวลาไหมก็ไม่ค่ะไอ้มองว่าแบบ คือจากประสบการณ์ตัวเองที่เจอค่ะเวลาตั้งแต่เข้ามหาลัยหรือว่าแบบอยู่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดไม่ได้บอกคนว่าโอเคเราเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีเพราะเขาแล้วพอเขารู้เขาก็จะแบบอ้าวเหรอเราเป็นนี่นี่นี่เหรอทำไมดูแบบไม่ใช่เลย ใช่ก็เลยมองว่าจริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงลูกให้ spoil ค่ะคนในครอบครัวอาจจะเห็นว่าแบบเราเป็นผู้หญิงคนที่จะแบบ soft นู่นนี่นั่นแต่คือรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กคือมันไม่ใช่เอื้อยเลยอะค่ะแล้วยิ่งอยู่กับยายอย่างเงี้ยยายก็จะแบบ เราเป็นผู้หญิงก็จริงแต่เราไม่จำเป็นต้อง soft นึกออกปะคือสมมติว่ามีใครมาหาเรื่องเราหรือมีใครแบบ บูลลี่รังแกหรือสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ถูกเราควรที่จะ stand up เพื่อตัวเอง
อ่า
ตั้งแต่เด็กจนโตจะได้ยินคำนี้มาตลอดว่าแบบ มืออ่อนใช่ปะ
มืออ่อน
มืออ่อนคือแบบผู้ใหญ่ทุกคนจะบอกว่ามืออ่อนกลายเป็นว่าแบบคือพ่อแม่จะสอนตลอดว่าเจอผู้ใหญ่ให้ไหว้แล้วมันเป็นอัตโนมัตินะคะคืออาจจะแบบถ้าเกิดเราไหว้ไปแล้วเขาไม่รับไหว้หรือเขาไม่เห็นก็จะไหว้ซ้ำอีกจนผู้ใหญ่บางคนก็แบบว่าไม่ต้องไหว้แล้วไหว้มาแล้วหรือ <laughs> วันหนึ่งอาจจะไหว้คนหนึ่งหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ
ใช่เพราะว่าเขาอยู่โรงเรียนอินเตอร์หนุ่ยก็ต้องคือโรงเรียนอินเตอร์นี่เป็นฝรั่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยหนุ่ยก็ไม่ต้องการให้ลูกได้ วัฒนธรรมฝรั่งมาเราก็ต้องสอนเขาว่าแบบเห็นพ่อแม่ไหว้ใครเราต้องไหว้ตามนะอะไรเงี้ยจะรู้จักไม่รู้จักไหว้ตาม
คนแปลกหน้ายังจะไหว้เลย
อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็แม่ก็รู้อยู่แล้วแหละก็แบบ อาจจะห่วงแม่มาก ก็เพราะว่ารัก อืม รักมากเพราะอย่าดื้อกับลูก
ของหนุ่ยก็คือ คิดว่าชีวิตนี้คงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี เขา
อืม
<laughs>